ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาพร้อมเสียงหัว มื้อนี้มาเบิ่งชีวิตประมง <laughs> แม่ยายหอบ มาพ้อหลานสาวผู้งามงามพี่น้อง <laughs> เอาแวะมาก็เลยมาพ้อซั่นเด้ มาพ้อเพิ่นถักสะดุ้ง แนวหาอยู่หากินนี่แหล้วของข่อยมัก แต่ข้าเป็นสาวเลยเอ้ย ไปยืนเฮมฝั่งห้วยนี่ อันตาสะออนปลา ปลามีเบิดคู่ปลา พี่น้องอยากได้รุ่นใดสั่งเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ดเองเด้อค่ะ สานสะดุ้ง สานสะดุ้ง หมาน หมาน มีแต่ปลาค่อขาวได้ถืก <laughs> แต่สะออนซ้อนเบิ่งแหน่ คนอีหยังก็จะมาสร้างมาดูแท้ อัน มักหล่า โห อีหล่าก็ละ
อีหล่าค่ะคุณป้า
โอ้ อันเฮ็ดได้มื้อละหลายปานใดลูก
โอ้ย พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะค่ะ
โอ้ย อันนี้เป็นแนวหาอยู่หากินเนาะ
จ้า
เออ พุ้น จะแม่นเพิ่นเว้าม่วนซะ แต่สะอื้นสะออน อันมื้อหนึ่งอันได้เฮ็ดได้หลายปานใดคำ
โอ้ย ก็ได้มื้อละสี่ห้าผืนนี่ล่ะค่ะ
มื้อละสี่ห้าผืน บัดทีนี้ผืนละเท่าใดลูก
อันแล้วแต่ผืนน้อยผืนใหญ่ค่ะ
เอา มันไม่มีราคาเท่าใดเทื่อน พี่น้องเขาเจ้าอยากอันได้ไปตึกไปจอม
160 70 ขึ้นไปนี่ล่ะค่ะ โอ้ ผืนน้อยนั่นนะ
มันก็พอเฮ็ดพอทำอยู่เด้ล่ะเนาะ ใครก็นั่งอันเบิ่งของเจ้าของเล่นซื่อ <laughs> เบิ่งอีหยังติ เบิ่งเล็บตีนเล็บมือ ซุ่มบ่ดูดอกอันนั้น ชมฐานคนสวยคนงาม ก็เอาคนดูๆ นี่ล่ะเนาะ แม่จะแม่นเฮ็ดเร็วเฮ็ดคล่องซะ ปาด อันเฮ็ดคู่มื้อบ่ลูกอันนี้
จ้า เฮ็ดอยู่ เฮ็ดซุมื้อ เกือบซุมื้อหั่นล่ะคุณแม่
ก็มีคนมาอันซื้อมาหาอยู่ตั๊วเนาะ ก็จั่งได้เฮ็ด ก็คนมาสั่งบ่ลูก
จ้า เขาโทรมาสั่งทางโทรศัพท์ค่ะคุณแม่
โอ้ย อันจะแม่นมันทันสมัยตั๊วละเนาะ คุมื้อนี้เนาะ
จ้า สมัยหูทิพย์ตาทิพย์ปากยาวค่ะ
เออ ตาสะออนซ้อนเบิ่งนี่ ถักวับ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  มื้อละสี่ห้าผืนพี่น้อง ผืนละ 100 กว่าบ่เฮ้ย คือจั่งใด
จ้า ถึงฮอดผืนละฮอด ผืนใหญ่กับผืนละ 1,000 2,000 ก็มีแหละค่ะ
ชิโธ นะโมตัสสะ
แล้วแต่เพิ่นสิสั่งเอาผืนน้อยผืนใหญ่
เออ ค่ะ มันสิมีรุ่นปลาสวาย ปลาค่อ ปลาเข็งก็ถืกเบิดบ่ลูก
จ้า
โอ้ย เบิ่งแหน่ตาสะออนซ้อน ปาด เฮ็ดอันสอนให้แม่ใหญ่ได้อยู่บ่
แม่ใหญ่สิเฮ็ดอยู่บ่คะ สิบ่เป็นวินตาย
ก็จ้างว่าแหละ เดี๋ยวสายตาแม่ก็บ่ค่อยดีกะโด
หูตาเสือบ่คือหูตาช้างนะคะ คุณยายขา
<laughs> โอ้ย เอา กะเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ มันอยากเป็น ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดฟอยล์ เฮ็ดไม้กวาดนำซั่นตั๋ว แม่นอยู่บ่
จ้า เฮ็ดเบิดนั่นล่ะค่ะ เอาเบิดซุอย่างค่ะ
โอ้ย จะแม่นคนดูคนหมั่นเนาะ
ก็เป็นเงินจะเฮ็ดเอาเบิดล่ะค่ะ
<laughs> โอ้ย แม่ใหญ่เฒ่าๆ จังซี่คือสิเฮ็ดเป็น ก็สิได้มาเฮียนตั๊วเนาะ
ก็สิเฮียนน่ะตั๊วคุณแม่ขา
โอ้ อันจักมื้อจักเว็นแม่ว่างแม่อันสอนให้แม่นำแหน่เด้อลูกเด้อ
จ้า ถ้าบ่ย้านเป็นหมกขี้ฮากก่อน
<laughs> ก็ถ้าแม่นเนาะ ก็สิมีแนวแก้แนวอันนั้นอยู่ตั๊ว เป็นหมกขี้ฮาก เอ้า เฮ็ดสองรอบบ่ลูก โอ้ ถักหูบ่อันนี้
จ้า เกี่ยวหูมันไว้ตั๊วคุณแม่
เกี่ยวหู เบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งคักๆ เพิ่นเกี่ยวหู หูอีหยังพี่น้อง หูสะดุ้ง <laughs> เออ อันนี้วิถีชีวิตของผู้ใดอยากเป็นชาวประมงแม่นบ่อีนาง
จ้า
ป๊าด มึงแน่ พี่น้องคันสนใจก็มาทางพี้เด้อ มาทางไสล่ะ หือ หม่องเฮาอยู่ หือ ก็ลืม
<laughs> ถามอิสริโลดค่ะ
<laughs> เอา คันสนใจก็นี่ล่ะ ติดต่อแม่หอบเนาะ
จ้า
อันมีจักเส้นแน่เนาะ เอา
แต่สองเส้นพี้ล่ะค่ะ ขึ้นไปฮอด
สองเส้นได้ปลาสร้อยปลาอันนี้บ่
จ้า
เออ หมานก็หมานแม่นบ่ลูก
จ้า ถ้าปลามาเข้าหมานโลดนะคะ ถ้าปลาบ่มาเข้าบ่หมานค่ะ
คือเว้าถืกแท้
อุ้ย ก็เว้าหม่องมันเผ็ดมันคันเนาะค่ะ คุณแม่
<laughs> มึงนี่ ละสะออนพี่น้อง เพิ่นละเฮ็ดปั๊บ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  มื้อหนึ่งมันก็บ่แม่นได้หน่อยเด้อ ละสะออนซ้อน คนอีหยังซะมาดูมามัน บ่ได้อยู่จักเทื่อเด้พี่น้อง
บ่ค่ะ ไปตึกสะดุ้ง
ไปตึกสะดุ้ง น้ำเขื่อนลำปาวเลิกๆ ก็ลงพี่น้องเอ้ย แม่นผู้ข้านี่ที่ผู้ข้าบ่ย้าน โอ้ ผู้ข้าย้าน <laughs> ย้านอีหยังติ ย้านปิง
ย้านปิงติ
ย้านปิง ปิงตัวใหญ่ๆ นั่นบ่กล้า อันนี้เพิ่นบ่ย้านหยัง
เฮ็ดจั่งใด ย้านแต่บ่ได้ค่ะ
เออ ย้านแต่บ่ได้ เพิ่นว่า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง ปั๊บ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 
ย้านแต่บ่ได้นะคะ
ปั๊บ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  เอาเบิ่งแน่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ด่างบักใหญ่ อันนี้จักศอกบ่ลูก
8 ค่ะ 8
8 ศอก ป๊าด จักจะไปจักไปยกขึ้นหั่น เหรอ เอากำลังมาแต่ไส
กินข้าวซุมื้อนี่แหละค่ะ
<laughs> กินข้าวคู่มื้อก็แม่นอยู่ แม่นแม่ใหญ่ยกบ่ขึ้น เมื่อย แต่เว้าอยู่ถือกระใจสิขาด <laughs> โอ้ย อันนี้ก็สิแล้วแล้วเนาะ
จ้า
ใกล้สิแล้วแล้ว เอาพี่น้องเบิ่งให้มันแล้วซะ เบิ่งนี่ นี่ปั๊บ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  <laughs> ปานนกกระจอก เบิ่งนี่ เกี่ยวอยู่บับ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 อยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ด่างบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย มันย้อนแสงตัวนี้ก็ซ่างเถาะ อยากให้พี่น้องเห็น เพิ่นเฮ็ดแต่อันเป็นอาชีพพุ้นเด้อนี่ เอา มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งนี่ มื้อมันหมานได้จักกิโล
ปลาบ่ค่ะ
แม่น
มื้อละ 50 60 พุ้นล่ะค่ะคุณยาย
ป๊าด จิโธ่ เต่งโม่เต่งช่าง อันเอาไปเฮ็ดจั่งใดแน่บัดทีนี้ ขายมาแต่ทางขึ้นพุ้นบ่
มาขายบ้านนี่ค่ะ
เออ มีคนฮู้จักเขาเจ้าก็มาดีเนาะ
จ้า
สั่ง โอ้ย เว้ามาอยากเอียบ อันนัวๆ แล้วก็นึ่งใส่หวดเด้เนาะ คือสิแซ่บ
ปลาธรรมชาตินะคะ เลิศเลย
เออ ก็แซ่บตั้งแต่ของธรรมชาติ บ่ได้ปรุงได้แต่งอีหยัง หัวเอาของอาหารก็บ่ได้กินเนาะ
จ้า
เออ เบิ่งแน่พี่น้อง แลบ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  คราวเดียวหนึ่ง ว้าย แต่สะอวนซ้อน เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดเป็นคือเพิ่น พี่น้องสนใจก็มาเด้อ สั่งซื้อได้เด้นี่เด้ คันบ่มีเบอร์โทร เพิ่นบ่มีเบอร์โทร เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยโทร
จ้า มีแต่เป็นจับแต่คันสะดุ้งค่ะ
มีแต่จับแต่คันสะดุ้ง อันขี่แต่คันสะดุ้ง เพิ่นว่าคันบ่ได้ขี่แต่ละมื้อ บ่เป็นตาอยู่ บ่มีแฮง เพิ่นว่า
นอนบ่หลับค่ะ นอนบ่หลับ
เออ นอนบ่หลับ มันกินบ่แซ่บ คันบ่ได้บายคันสะดุ้ง ไปทั่วไทยเด้พี่น้องอันนี้ ป่วงทั่วทีปทั่วแดน หนองใดใหญ่ๆ นี่ไปเบิด โอ้ย แม่นดุแม่นมัน ไกลปานใดก็เหมารถไปเพิ่นว่า
จ้า ของฮักเนาะ ถ้ามีวัดหม่องใดลาออกได้ ถ้าจะลาออกอยู่หั่นล่ะ มันหักลาออกบ่ได้ค่ะ
ลาออกบ่ได้เนาะ ของมัก ของชอบ คือจั่งข่อยมักคำหมากนี่ล่ะเนาะ
จ้า
แม่นให้เซานี่ข่อยก็สิสูนอยู่นั่นเด้ สิมาสั่งให้ข่อยเซาเคี้ยวหมากจั่งใด
มักไผมักมันค่ะ
มักไผมักมัน นี่ขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะ ทำหูแล้วก็ต้องอันเชื่อมต่อกัน
จ้า
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อ หน้าเดียวบ่ คือหยังบ่ หยังก่อ
จ้า ผ้าหน้ากว้าง
เออ ผ้าหน้ากว้าง เพิ่นว่า
ผ้าหน้าเลิกกว้าง
เออ เออ นี่ ราชอ่อนซ้อน อันนั้นหลักเด้อพี่น้อง หลัก หลักหยังบัดนี้ อันนี้ 8 ศอกบ่คะ
จ้า
8 ศอก โอ้ย ยกขึ้นก็ว่ายกได้เด้อนี่เด้อ เอา นี่ล่ะ วิธีทำสะดุ้งบ่เฮย
จ้า
เออ อันผู้ข้าเว้าจังซี่ก็ซ่างได้คนฮู้จักกันเนาะ เคยถึงหมอ
จ้า เคยถึงหมอ
เออ อันมันเรื่องมันแก่นกันก็เลยมาหาสะดอกมาพ้อ เอาก็ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ดอก เทื่ออันสนใจอยากได้สะดุ้ง ไปติดเฮือนติดซานแม่นบ่
ติดสะดุ้งติดเทอร์โบนะคะ
บ่ โอ้ย เนาะ จะแม่นเว้าบ่ของบ่คา ก็สิบ่คาคือปลาบ่
ปลา
คือปลาคาบ่
คนบ่คาค่ะ
คนบ่คา นั่น ข่อยอยากบ้าตัว เป็นไปเบิดทุกอย่าง เอา อัน มาที่นี่ก็ขั้นตอนสุดท้าย เป็นผืนเดียวเลยบัดทีนี้เนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
เออ ขั้นตอนสุดท้าย อันนี้เขาเรียกจอดกัน เพิ่นบ่
เขาเรียกจอดกัน
เออ จอดกัน อ่ะ พี่น้องสนใจมาทางพี้เด้อ เอาเบอร์ยายหอบก็ได้ดอกเนาะ
จ้า
ติดต่ออยากได้ เออ สิสั่งจังใดก็ติดต่อยายหอบก็ได้เนาะ
จ้า
พี่น้องอยากได้ก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ สะดุ้ง สะดุ้งหมานค่ะ สะดุ้งหมานคักคัก ถืกเทื่อละ 3 กิโล ยกขึ้น
แต่ปลามาเข้าหมานโลดนะ
เออ ถ้าค่ะ ถ้าปลามาเข้าก็คือหมาน
<laughs>
ปลาบ่เข้า เจ้าก็อด <laughs> บ่หมาน เอาพี่น้อง ฝากไว้นำแน่ 0618 เอาเบอร์ ยืมลืมฮอดเบอร์เจ้าของหั่น
ราคาแต่คำหมากไม่ไหว
<laughs> 0610768830 อันนี้เบอร์แม่ยายหอบ คันอยากได้โทรมา สิพามาซื้อสะดุ้งถืกๆ พี่น้องหมาน ผู้ใดซื้อหม่องนี้ รับรองได้อยู่ได้กินเด้อค่ะเด้อ สานด้วยตัวเองไม่ได้ใช้เครื่อง แม่นบ่
จ้า
ด้วยมือ เอามักน้อยมักใหญ่สั่งได้เด้อค่ะเด้อ อ่ะ มื้อนี้ยายหอบมันค่ำแล้ว สิเมือเอาควายเข้าคอกออกยาย มันซ้ำซ่าแดดอ่อนๆ นะคะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งแน่คนสวย เบิ่งแน่ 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 เบิ่งแน่
เนาะ
เออ